ครับ
เพราะบางอย่าง ก็ทำที่สุดแห่งทุกข์นั่นแหละ แต่เพศฆราวาสก็ทำได้
ครับ
แล้วก็ทำหน้าที่ในเพศฆราวาสเนี่ย รู้สึกว่ามันเต็มไม้เต็มมือเต็มปากเต็มคำดีได้พูดแทนพระเนี่ย
ครับ
เยอะเพราะบางอย่างพระพูดไม่ได้
ครับ ครับ
เนี่ยขอบจริงๆอ่ะเป็นแฟนคลับเป็น FC แหละแล้วก็เชียร์
ครับ ครับ ครับสาธุครับ
แล้วก็วันนี้ก็มาแลกเปลี่ยนนะ
ครับ
ไม่ได้มาเอากระโถนมาตีใคร
เข้าใจครับเข้าใจครับ
<laughs> ดีใจ
เข้าใจครับสาธุครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับขอบคุณ
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
สาธุครับสาธุครับอนุโมทนาครับ
ขออนุญาต มอบเหรียญหลวงปู่ทวด
ได้ครับได้ครับ
ไม่มีอิทธิปาฏิหาริย์
ครับ
ไม่มีการดลบันดาลใดทั้งสิ้น แต่ มอบให้ด้วยความรัก
ครับสาธุครับครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงขอให้ผมกราบผมกราบ
จริงๆยังแจกเหรียญหลวงปู่ทวดไม่เสร็จเลย
ไปถึงที่ทหารนะครับ
ที่ปัตตานี ทางรายการเขานัดมา
ไปแจกที่ไหนครับ
แจกในค่ายทหาร
ที่ปัตตานีเลยเหรอครับโอ้แล้วเดินทางมาเหรอครับ
แล้วก็รีบเดินทาง
แล้วก็เดี๋ยวกลับมาอีกเหรอครับ
ไม่กลับแล้ว
รู้กลับมาอีก
เหนื่อยเหลือเกิน เหนื่อยเหลือเกิน
เยอะอยู่นะครับ
แล้วก็คือเขาต้องการขวัญกำลังใจมากๆอีกเรื่องนึงที่จะฝากนอกจากสถานพินิจใช่ไหม สถานพินิจที่ปัตตานี
ผมรับมาจากโนรา
แล้วก็ทหารต้องการขวัญกำลังใจ จะเป็นเครื่องอาวุธ เวชภัณฑ์ รวมไปถึงภาชนะ ซึ่ง จริงๆไม่อยากแบ่งฝักแบ่งฝ่ายเนาะเราเป็นพระเนาะเมตตาเปรียบเสมือนกันหมด แต่จำเป็นต้องใช้คำว่าถ้าฝ่ายเราเนี่ยก็สูญเสีย แล้วก็ต้องการขวัญกำลังใจอย่างยิ่ง
ลูกศิษย์มา
ฝากอาจารย์ด้วยเรื่องนี้
วันนี้แล้วมานี่เลยแล้วพี่ไป
ครับ
เพราะถ้าไม่มีเขาจะไม่มีเรา
ก็บอกครับที่นี่มีห้องว่าง
ครับ
เราจะไม่ได้อยู่ดีมีสุขแบบนี้
ครับ ครับว่าพรุ่งนี้ผมนัดพบอาจารย์เบียร์พระปิ่นเสาแล้วก็
ได้ครับ เดี๋ยวลองดู ครับอันนี้รับไว้
รู้ว่าภาระเยอะ
สิ้นคิด
ครับ
รู้ว่าภาระเยอะภารกิจเยอะ
ครับ ได้ครับรับ
พระหรือยัง
เยอะเยอะเยอะ
ไว้ครับ เผื่อว่าเดี๋ยวลองไปหาดูว่ามันจะมีเหตุมีผลตรงไหนเข้าไปช่วยได้เดี๋ยวจะพยายามเข้าไปช่วย
ที่ นี่ไม่ใช่นี่พระ
อาจจะต้องเข้าไปใน
ตามเหตุตามปัจจัย
สงฆ์ที่
ค่ายทหารก่อน
วัดป่
ครับ
ได้รับเชิญไปบรรยายใน
าที่
ใช่ใช่มันต้องเป็นอย่างนั้นครับ
ค่ายทหารหรือนู่นนี่นั่นแล้วก็ประสานกันไป
ใช่ใช่
นุ้ยอ่ะนุ้ยใช่ไหมไอ้นุ้ยหรืออะไร
มันต้องมีเหตุปัจจัยนั้นเข้าไปแต่เดี๋ยวคงจะไม่นานนี้แหละครับคงอาจจะมีเหตุปัจจัยถ้ามีเหตุปัจจัยร่วมกันมาคงได้เข้าไปเพราะว่าทหารตอนนี้ก็เริ่มเชิญไป
ชูศรี เป็น สิ้นคิด
เราพูดขนาดนี้น่าจะมีแล้วล่ะ ทหารนั่นก็น่าจะดูอยู่แหละ
พระสิ้นคิด
ได้ได้ครับได้เลยได้เลยครับขอบพระคุณพระอาจารย์ครับ
วันนี้ไปพระสิ้นคิดจะมาขอโทษอาจารย์เบียร์
เอาย่ามมา
ครับ
ถาม
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เจอขอเบอร์พี่เขา
ติดต่อพระเลขาท่านครับ
ขึ้นอาจารย์
เสร็จแล้วเหรอได้ชาร์จเข้าไหม
เสร็จแล้วครับให้ช้าแล้วครับเรียบร้อยครับ
รู้ว่าไม่ใช้หรอก แต่ให้ด้วยความรัก
ครับสาธุครับ เก็บไว้เป็นที่ระลึกครับ
จะไปโยนทิ้งก็ไม่ว่า
เป็นที่ระทึกนะครับ
<laughs> เก็บไว้ตลอดครับ
เปล่าค่ะพระอาจารย์ใส่
เป็นเครื่องระลึกนึกถึง
ซิมใส่ชิปไว้หมดแล้ว
<laughs> ไปไหนรู้หมดใช่ไหม
ไม่ไหนรู้หมด
ใส่เครื่องติดตามเหรอ
พร้อมเครื่องดักฟัง
อันนี้ไปแจกลูกศิษย์
ใช่ครับ
อันนี้
เดี๋ยวจากทีมแอดมินครับ
นี่ของอาจารย์
ครับผม
แล้วแต่ชอบ
ผมมั่ง
อะไร
โอ้ยตื่นทำแล้วไม่ต้องหรอก
ไม่เขาจะถ่ายรายการต่อ
เอาเหรอเอาโทษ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  โทษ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 
มีคิวอื่นคิวอื่น
ไหนก็เห็นแต่หน้ากรอบมันก็เป็นผลดีนะอยู่ที่ไหนก็ได้ฟังธรรมะ
ก็ทำที่สุด
จำไว้ นะ ใครไม่ชอบเขาก็อย่าไปเปิดฟังพวกเขานะ ไม่ได้เปิดไปที่ไหนก็เห็นแต่หน้ามันก็เอาโทรศัพท์จุ่มลงน้ำกูขอแนะนำนะ ถ้าไม่อยากเห็นหน้าเขา จริงไหม ก็เขากำลังดังอ่ะ จริงไหมล่ะ นะก็น่าจะดีใจกับมันนะอาจารย์เบียร์กูว่ามันจะทุกข์มากเลยนะน่ะมีแต่คนไปหามันนะ กูเจอมาก่อนมันแล้ว
ครับหลวงตาพอดีช่วงนี้ก็มีคนตัดคลิป หลวงตากับอาจารย์เบียร์พยายามจะให้ดราม่าครับเรื่อง คล้ายๆว่าจะให้คนเข้าใจว่า อาจารย์เบียร์จะมาบวชกับหลวงตาครับตอนนี้
อะไรนะ
มีคนตัดคลิปพยายามตัดคลิปหลวงตากับอาจารย์เบียร์ครับจะให้ดราม่าว่าอาจารย์เบียร์เนี่ยให้เข้าใจว่าอาจารย์เบียร์นะจะมาบวชกับหลวงตาแล้วหลวงตาไม่ให้บวชเลยทำนองนี้
อ๋อไม่ใช่มันไม่มาบวชกับกูหรอก มันจะไปบวชกับหลวงพ่ออินทวายนั่นน่ะ มาบวชกับกูทำไมพระกูเยอะอยู่วัดนาคำน้อยพระไม่เยอะ ฮะจริงไหม ไปดีแล้วไปบวชกับใครที่ไหนก็ดีหมดนะคนดีอ่ะนะ ถ้าคนไม่ดีไปอยู่ไหนก็ไม่ดีหรอกนะอย่ามาบวชกับกูเลยเบียร์เอ้ย โน่นแหละไปโน่นแหละนะเดี๋ยวกูเป็นเจ้าภาพให้ก็ได้ <laughs> บวชจะสึกนะเว้ยถ้าสึกมาก็ด่ามึงนะ <laughs> จำไว้นะ มันไม่ใช่บวชอยู่ยากๆอยู่ง่ายๆนะบวช <laughs> จริงนะ วันนั้นก็แนะนำแกอยู่นะ มันก็มีศรัทธามันก็เป็นคนดีนะ จริงจากหลวงตาสัมผัสมันนะ ที่มันไปกราบหลวงตาอยู่สวนฉัตรระวีนะ เมื่อก่อนไม่มีใครรู้จักมันหรอก นะ บอกมึงก็เห็นศรัทธามันดีนะ มันมีความตั้งใจนะไอเบียร์อาจารย์เบียร์เนี่ย นะ เห็นมันยังถวายตังกูตั้ง10,000ปิดปากกูไม่ใช่อย่างนั้นนะ ก็มันก็ดีจริงๆมันเกิดศรัทธามีคนเห็นไหม เอาของมาถวายกูไปเห็นพระมันก็เคารพนับถือเห็นไหม มันก็เป็นคน น้อมนำเอาธรรมะนะเห็นไหมมันนั่งฟังด้วยความสงบนะ เห็นไหม ใช่มันก็เอาโซฟามาถวายกูด้วย กูก็จำไม่ค่อยได้หรอกนะ กูก็ไม่รู้ไผเป็นไผแหละ มันก็มาบอกว่ามันอยากบวช อยากบวชก็บวชสิ มันบอกเดี๋ยวเคลียร์โน่นเคลียร์นี่จะจบก่อนว่างั้น ถ้ากูจำไม่ผิดนะถ้ากูจำผิดก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง นะ แต่ว่ากูเห็นศรัทธามันมีศรัทธานะ ถ้าคนไม่ศรัทธามันอ่อมน้อมถ่อมตนมากเลยนะ ไปหากูเนี่ยเห็นไหม นั่งพับเพียบเรียบร้อยนั่งฟังกูแบบสงบเลยนะ ก็สังเกตแล้วเนาะคนโอ้ใจมันดีเว้ยใจมันศรัทธาดี นะ นะไม่รู้มันไปเอาสนทนาธรรมไปจัดการที่นี้ดังเลย นะ มันก็สไตล์มันนั่นแหละ ไอ้เสาไฟฟ้าเนี่ย ดังเพราะเสาไฟฟ้านี่แหละกูว่า <laughs> กูก็เคยดูอยู่เอาอีกแล้วกูนี่ดังเพราะทุบส้วม <laughs> ไอ้เบียร์นี่ดังเพราะเสาไฟฟ้า นะมันก็เป็นคนดีนะถ้าไม่เป็นคนดีมันจะเข้าไปหาครูบาอาจารย์นะ นี่เห็นไหมมันไปถวายเงินหลวงพ่ออินถวายล้านกว่าบาทนะ จริงไหม นี่มันถ้าว่าถวายกูกูจะว่ามันดีอยู่นะดียิ่งกว่านี้อีกนะ หลวงพ่ออินถวายท่านมีตังค์เยอะไม่ต้องมาเอามาให้กูก็ได้นะ นะ ที่จริงเขามีศรัทธา เขาก็ฝึกกูก็เคยเป็นโยมกูก็มีลูกศิษย์เมื่อก่อน จำไว้ มีบริวารนะตั้งแต่เป็นโยมแล้วเหมือนกันนะ แต่กูไม่ได้สอนธรรมะนอกจากกลุ่มของกูไง เขามาถามเขาก็เรียกกูอาจารย์อาจารย์เหมือนกันนี่แหละ บางทีพระยังมาฟังกูเลยเมื่อก่อนนะแต่กูไม่กล้าสอน นะสอนพระเนี่ย นะ พระบางองค์เนี่ยโอ้ยกูดิจนอยากไม่อยากเข้าวัดนะเมื่อก่อนกูก็เบื่อหน่ายพระเหมือนกันนะสมมติสงฆ์บางองค์นะ บวชมาเนี่ยหาแต่เรื่องหาแต่กิเลสใส่ตัวเองหาแต่โทษแต่ภัย นะกูอยู่วงการพระมาเนี่ยวงการศาสนามาเนี่ยเกือบ30 ปีนะ ประกอบมันก็เป็นผลดีนะอยู่ที่ไหนก็